เอาแล้วครับผมสวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับผมเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้ก็มาสู่กับ 9/4 นะครับผมก็อยู่ในกับ Shadow Palace พาเอน่าจะเป็นอันที่ 2 แล้ว ก็เห็นคนอื่นเขาทำถือว่าเยอะพอสมควร นะครับผมก็ดูจากสภาพแล้วก็น่าจะ เป็นสิ่งที่แบบว่าผมไม่มีอะไรทำมาดู8 นาที 8 นาทีนะครับผมคือพอดีผมอ่ะมันในนี่ไง หาดูดิคือดูชุดอ่ะนี่เนี่ยคือแบบสวยมากนะ เนี่ยผมว่าคือข้อดีของบั๊กอ่ะอันนี้เดี๋ยวผมจะบอกบั๊กทีหลังกันนะครับผมว่าผมใช้บั๊กยังไงนะครับผมของในด่านนี้มันจะมีจุดบั๊กจุดหนึ่งอะที่สามารถขุดได้อะครับผมก็คือตรงจุดอ่ะเดี๋ยวผมเอาเมาส์ชี้ตรงจุดนี้กับตรง จุดนี้นะครับผมมันสามารถขุดได้นะผมตุ่นสามารถขุดได้ถ้าเกิดแบบว่าไม่อยากให้คนอื่นรู้ก็บอกกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะได้ทำการลบคลิปให้ถามว่าผมไม่บักได้ไหมได้นะครับผมก็โดยการวางป้อมแนวนอนนะครับผมวางแนวนอนไว้ทั้งหมด7ป้อมด้วยกันแต่คนอื่นที่ส่วนใหญ่เขาจะวางไว้สัก 3-4 ป้อมด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมคือผมพูดได้เลยว่าสวยมาก เนี่ยชุดอย่างสวยนี่ชุดแก่นี่ใกล้ๆนี่คือแบบโอ้ อะไรของใบนี่คือแบบดุดันอ่ะของใบนี่คือแบบดุดันสุดๆเลยนะครับผมของกระต่ายนี่ผมว่ามัน ไกลเกินไปอ่ะเนี่ยของกระต่ายนี่คือแบบชุดน่ารักดีนะ ส่วนตัวแต่ทำไมตากระต่ายแบบจะสังเกตว่าตากระต่ายคือแบบโอ้โหตาชมพูแบบมันบ่งบอกได้เลยว่าแบบน่ากลัวมากแล้วคือหางของแกจะเป็นสีดำแบบโอ้โหลัทธิมืดชัดๆคือที่ผมสังเกตอย่างหนึ่งคือ Shadow Follower ทุกหางอะ หางจะแบบเป็นสีทมิฬอะสีแบบสีดำแต่ผมยังไม่ดูหางกระต่ายเลยหางกระต่ายจะเป็นสีแบบ เอาไปละ <laughs> ผมดูไม่ได้คือถ้าเกิดผมดูก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละอ๋อฮะรู้สึกจะไม่มีแขกไม่ได้รับเชิญแล้ว หายรู้หรือเปล่าอ่ะของชิ้นนั้นอ่ะสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้เชียวนะ แต่ของการของท่านเซรามันยิ่งใหญ่ที่พวกเจ้าเข้าใจนักเอาวกกันทั้งหลายจัดการพวกมันซะ รู้สึกจะพอโอเค กูรู้แผนพวกมึงอยู่แล้วว่าพวกมึงจะทำอะไร นะ ขอให้สนุกกับป้อมพวกนี้นะจ๊ะ ขอให้สนุกขอให้สนุกสว่านแม่ง เฮ้ยแต่ป้อมแตกแล้วนะเฮ้ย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 วาย โอ้คือมึงกะว่าจะไม่ให้เลยใช่ไหมโอ้โห เฮ้ยได้อะไรมาเดี๋ยวมีของขึ้นอยู่เดี๋ยวขอของดีๆนะ ของดีๆนะว่าได้อะไรมาอย่า ดูดิว่าได้อะไรมา โอ้โหสมอลเลยพาดาวิชวลัก <laughs> โอ้โหวายกับกาแฟ ขอบคุณมากขอบคุณมากเลยจริงๆนะครับฮ่า สุดยอด โอเคเดี๋ยวตั้งป้อมเยอะๆก่อนก็ที่จริงอ่ะถ้าเกิดไม่บั๊กอ่ะประมาณอ่ะอย่าเกินเสาเนี่ยอย่าเกินเสาตรงเนี้ย ถ้าเกิดเกินเมื่อไหร่ก็แบบเมื่อกี้ครับผมสวยทั้งเป็นเลยละโอเคเดี๋ยวผมจะบอกว่าถ้าเกิดไม่บั๊กจะทำยังไงก็นี่ครับผมจะตั้งป้อมไว้ตรงนี้แล้วก็ตั้งป้อมแนวยาวแล้วครับผมประมาณสัก 6-7 ป้อมด้วยกันนะครับผมเพื่อแบบว่าการันตีว่ายังไงก็ต้องผ่านอยู่แล้วนะครับผมโอเค นี่คือผมว่าน่าจะอันนี้ผมรอ reload ผมไม่ต้องรอ reload อ่ะผมรอป้อมหนึ่งเดี๋ยวผมก็เข้าไปละนะครับผมโอเค ก็ด่านนี้มันจะตุ่นอ่ะจะง่ายแต่ถ้าเป็นตัวอื่นอ่ะมันน่าจะแบบแอบหินอยู่เหมือนกันนะจริงๆถ้าเป็นตัวอื่นนี่คือแอบหินพอตัวเลย เอาละไปลุยกัน
เลิกเล่นกันแค่นี้ละ ข้าจะปล่อยพวกเจ้าสัตว์ประหลาดเทพเซราบ้าเหล่านี้ไปไม่ได้อีกซะแล้ว ผมตายเพื่อเทพเราซะเถอะ
ไม่ยอมตายได้ปะ ไม่อยากตาย ลุยเลยโอ้ย เฮ้ยไม่นะ เซอร์เบ้ เซอร์เบ้โอ้สว่านสว่านสว่าน ไม่โดนไม่เป็นไรเฮ้ยเดี๋ยวเลือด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  ถ้าเลือดเหลือครึ่งนึงมันจะเริ่มใช้แบบไอ้ Shadow Gaze แต่ว่าเป็น Shadow Gaze แบบ มีแมสแคสของมันอยู่อะ แม่งผมเกลียดท่านี้เหมือนกันนะ เวลาที่แบบว่า ช่วงที่แบบว่าคับขันอะอะไรประมาณนี้นะครับผมปอคอตกหน่อยลูก <laughs> ไม่ตกหาเลยเลย โอเค สุดยอด คลิปยาวอยู่แล้วดูจากสภาพนะครับผมโอเครู้สึก ของ ระดับเกลือ วาย2แก้วเอามาเดี๋ยวกลับกิวเอาเป็นค่ากับกิวให้แล้วกัน ครับผม โอเคครับผมก็คลิปในวันนี้ผมว่ามันน่าจะมีเพียงเท่านี้แหละเอาจริงๆมันไม่มีอะไรมากนะครับผมสำหรับ9/4อ่ะนะก็ช่วงนี้เดี๋ยวผมจะค่อยๆเพิ่มคอนเทนต์ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดใครสนใจสามารถติดต่อว่าอยากจะให้ทำอะไรบ้างหรือว่าที่จริงถามว่า PVP ได้ไหมเอาจริงนะผมไม่เก่ง PVP อันนี้ผมพูดได้เลยว่าถ้าเกิดใครที่จะขอให้ผม PVP ก็ ผมยังไม่เอาตอนนี้นะครับผมพูดเลยว่าผมยังไม่เก่งพอผมพอเก่งครับทางด้านแบบ PVE แบบการวางแผนอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ PVP นี่คือแบบว่าต้องใช้แบบทักษะการต่อสู้แล้วก็ต้องเล่ห์เหลี่ยมเป็นอันนี้คือผมกล้าพูดว่าต้องเล่ห์เหลี่ยมเป็นนะครับผมโอเคซึ่งคลิปในวันนี้ผมว่าน่าจะจบคลิป เท่านี้เลยนะครับผมก็ใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกดซับด้วยนะฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าคลิปหน้า9/5บอกเลย challenge มี challenge ห้ามใช้อะไรเดี๋ยวก็ทุกคนก็น่าจะได้รู้กันนะครับผมก็คลิปในวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย